ท่านผู้ชมครับ เมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับมีข่าว ของอาจารย์ธรธำรงนาวาสวัสดิ์ เตือนนะครับว่าปีนี้นั้นเนี่ย ปรากฏการณ์เอลนีโญ จะ ส่งผลให้ประเทศไทยนั้นเนี่ย ร้อน มาก ที่สุดนะครับ ปรากฏว่า ในโพสต์ของอาจารย์ธรนั้นเนี่ย อ้างอิงถึง มีแหล่งที่มานะครับ แต่อาจารย์ไม่ได้นำเสนอ ข้อมูล ในเชิงรายละเอียด เอาไว้ ผมก็เลย นะครับไป ค้นแล้วก็ จะนำเอาข้อมูล มา บอกกล่าวเล่าสู่กับท่านผู้ชมนะครับว่า ด้วยเหตุผลกลใด ปีนี้นะครับ จนถึงเดือนมิถุนายนเนี่ย อากาศ อุณหภูมิ จะร้อน มากที่สุด ตามรายงาน ที่รายงานออกมานั้นนะครับจาก วารสาร วิทยาศาสตร์ของ ต่างประเทศเนี่ยบอกแบบนี้เลยครับว่า อย่างไม่เป็นทางการนะ อาจจะร้อนมากที่สุดในรอบ 100,000 ปีเลยก็ว่าได้ครับ นะฮะ ที่มาที่ไปของเรื่องนี้นะครับมาจาก การรายงาน ผลวิจัยนะครับ ที่ตีพิมพ์ในวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2024 ในวารสาร Scientific Report นะฮะ วารสารฉบับนี้นะครับ ตีพิมพ์ผลวิจัยโดยระบุว่า มีโอกาสถึง 90% นะครับ ที่อุณหภูมิบนพื้นผิวโลก จะ ร้อน มากที่สุดเท่าที่มีการบันทึกเอาไว้ใน ปี 2024 ในช่วงระหว่าง วันนี้จนถึงเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ และ บริเวณที่อาจจะได้รับผลกระทบเรื่องนี้มากที่สุด นั่นก็คือบางส่วนของทวีปเอเชียครับ นะฮะ ผลที่เกิดขึ้นตามมาก็คือความเสี่ยงที่จะเกิด ภาวะแห้งแล้งอย่างรุนแรงและก็ไฟป่า ปรากฏการณ์ที่ว่านี้นะครับ อ้างอิงจาก ทฤษฎีที่ เรารู้จักกันดีอยู่แล้ว นั่นคือเอลนีโญนะฮะ โดยที่ มีนักวิทยาศาสตร์อีกคนหนึ่งนะครับ จาก มหาวิทยาลัย เกตเทนเบิร์ก ชื่อว่า ดีเหลียงเชิงนะครับอาจจะเป็นคนจีนนะฮะ บอกว่าการออกมา พูดเรื่องนี้นั้นเนี่ย อาจจะทำให้คนตื่นตระหนกนะครับ แต่เราก็ต้องพูด เราต้องออกมาพูดเพราะว่ามันจะทำให้คนนั้นเนี่ย ไม่ประมาท แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะรับมือพร้อมที่จะรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ในรายงานนะครับที่มีการนำเสนอผ่านสื่อตะวันตกนั้นเนี่ย ก็เป็นการอธิบายนะครับว่า ในภาวะปกตินะครับถ้าอุณหภูมิของโลกนั้นเนี่ยนะฮะ มันอยู่ในภาวะที่ไม่เกิดเอลนีโญขึ้นเนี่ย เขาก็จะอธิบายว่าลม สินค้านะครับที่พัด เหนือมหาสมุทรแปซิฟิกนั้นเนี่ย จะพัดพาเอาน้ำอุ่นจาก อเมริกาใต้ ไปทางตะวันตกนะครับไปสู่ทวีปเอเชีย ผลของมันก็คือจะทำให้น้ำเย็นเนี่ยที่อยู่ ในระดับลึกของมหาสมุทรนั้นเนี่ย ไหลขึ้นสู่พื้นผิวของมหาสมุทรก็ทำให้อากาศนั้นมันเย็นขึ้นนี่คือภาวะปกติ แต่เมื่อนะครับ ลมกระแสลม สินค้าตัวนี้เนี่ยนะฮะ ได้รับผลกระทบจากปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเอลนีโญ นะฮะ ก็เลยทำให้นะครับ ในมหาสมุทรแปซิฟิกนั้นเนี่ยนะฮะเมื่อน้ำ เย็นจากใต้พื้นสมุทรเนี่ยมันไม่พัดขึ้นมา ก็จะทำให้ บริเวณพื้นผิว ของมหาสมุทรนั้น มีอุณหภูมิที่อุ่นหรือว่าร้อนขึ้น และอุณหภูมิที่อุ่นในพื้นผิวมหาสมุทรนี้เอง จะทำให้นะครับอุณหภูมิ บนชั้นบรรยากาศของโลกเนี่ย มันสูงขึ้นไปด้วยนะครับท่านผู้ชม นะฮะซึ่งมีการอ้างอิงนะครับ จากรายงานของ World Meteorology Organization นะฮะ บอกว่าการเกิดปรากฏการณ์เอล นีโญในปีนี้นั้นเนี่ย จะทำให้ อุณหภูมิทั่วโลกนั้นเนี่ยนะฮะ มีความผันผวน และอาจจะทำให้เกิดผลกระทบในพื้นที่ที่ เรา ยังไม่เคยเห็นว่าเกิดผลกระทบมาก่อนก็เป็นได้นะครับ โดยระบุเอาไว้แบบนี้เลยครับว่า อ้างอิงจากปี 2023 นะครับซึ่ง ร้อนที่สุด นับตั้งแต่ ปีคริสตศักราช 1850 เป็นต้นมา อุณหภูมิในปี 2024 นั้นเนี่ย อาจจะบอกได้ว่า ร้อน ที่สุดนะครับในรอบ 100,000 ปีเลยก็ว่าได้นี่ องค์กรที่เกี่ยวข้องกับการเฝ้าตรวจระวัง ชั้นบรรยากาศหรือว่าก็เรียกว่า climate change เนี่ยนะฮะยืนยันมาแบบนี้ ทีนี้ครับนะฮะ นักวิทยาศาสตร์ที่ผมเอ่ยชื่อตะกี้เนี่ยนะฮะจากมหาวิทยาลัยเกอเทนเบิร์กเนี่ยบอกว่ามันมีโมเดลอยู่2โมเดล ที่ต้องจับตานะครับ ก็คือโมเดล ที่เรียกว่าเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญ ในระดับกลางๆกับการเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญแบบรุนแรง การเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญในระดับกลางนั้นเนี่ยนะฮะจะทำให้พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ ก็คืออ่าวเบงกอล และก็บริเวณ ทะเลใน หมู่เกาะฟิลิปปินส์นะฮะจะได้รับผลกระทบหนักที่สุด ผลของมันก็คือจะทำให้เกิดภาวะแห้งแล้งนะครับ ติดต่อกันต่อเนื่องเป็นเวลาหลายเดือนในเอเชียใต้และในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นก็คือในบ้านเรานั่นแหละครับท่านผู้ชม นะฮะ ซึ่ง ผลที่ตามมาก็คือว่านะครับ คลื่นความร้อนนะครับในทะเลนั้นเนี่ยจะไป ทำให้ แนวปะการังนั้นนะครับเนี่ยถูกทำลาย และก็จะส่งผลกระทบนะครับ กับ นิเวศวิทยา ในบริเวณชายฝั่งนั้นเป็นวงกว้าง นี่ มีภาพให้ดูนะครับท่านผู้ชมเปรียบเทียบไปเห็นนะครับว่า ถ้าเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญในระดับกลางนั้นจะเห็นไหมฮะว่า กระแสคลื่นความร้อนนั้นเนี่ย มันก็ยังอยู่ในระดับส้มๆนะฮะแต่ถ้าเกิดรุนแรงนั้นเนี่ย มันจะแดงแจ๋ขึ้นมาเลย นะฮะ อ่ะ นั่นคือปรากฏการณ์เอลนีโญในระดับกลางนะครับแต่อีกโมเดลหนึ่งนะครับนั่นคือการเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญในระดับรุนแรง การเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญในระดับรุนแรง จะส่งผลกระทบนะครับ ไปสู่ทะเลคาริบเบียน ทะเลจีนใต้ จะไปสู่ บริเวณพื้นที่อเมซอน กระทั่งไปถึง阿拉สกาด้วย มีการคาดการณ์ว่านะครับความผันผวนนั้นความแห้งแล้งนั้นอาจจะทำให้เกิดผลกระทบที่เรียกว่าไฟป่าขึ้นในอเมซอน จะทำให้นะครับมีน้ำแข็ง ขั้วโลกนะครับละลายและเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า permafrost ใน阿拉สกา ความสูญเสียนั้นระดับ trillion นะครับระดับล้านล้านดอลลาร์ นี่แหละครับท่านผู้ชม นี่คือข้อมูลนะครับ ที่เป็นที่มาของคำเตือนของ นัก สิ่งแวดล้อมนักนิเวศวิทยา ที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยนะครับดร.ธรธำรง นาวาสวัสดิ์นะครับ ที่บอกว่าปีนี้ให้ระวัง จะร้อนมากที่สุดนะฮะ นี่แหละครับท่านผู้ชม นี่คือที่มานะครับนี่คือเหตุผลนี่คือรายละเอียด ที่ทำให้ดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์ ได้ออกมาเตือนครับ ว่าทำไมปีนี้นั้นเนี่ยอย่าประมาทให้ระวังเอาไว้นะครับผลกระทบ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้รับนะครับเนื้อเน้นเน้นเต็มเต็ม และก็ที่สำคัญนะครับ มีการคาดการณ์อย่างไม่เป็นทางการว่านี่จะเป็นปรากฏการณ์ ที่ ร้อน มากที่สุดในรอบ 100,000 ปีอันนี้วิทยาศาสตร์นะครับไม่ได้นั่งทางใน